นี่คือ ViewSonic VA 2432 และ VA 2732 24 นิ้ว 27 นิ้ว IPS ราคาเบาๆจาก iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ผมเปา iHAVECPU ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวจอมอนิเตอร์ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเรื่องของจอเนี่ย เอาจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับ คอมพิวเตอร์คุณเนี่ยจะประกอบไปด้วย i9 จะประกอบไปด้วย 4090 หรือว่า frame rate เยอะเท่าไหร่อะไรก็ตาม แต่ถ้าไม่มีจอคือจบ จอภาพจึงมีความสำคัญ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามาเจาะกันในส่วนของแบรนด์ที่ได้รับความนิยมและผมมองว่ามัน underrate underrate คือแบรนด์ที่มองต่ำกว่าความเป็นจริงอ่ะ คือมันปกติแล้วอ่ะมันจะมีแบรนด์เขาเรียก overrate กับ underrate overrate คือถูกยกย่องมากเกินไปunderrate คือถูกมองต่ำเกินไป ดังนั้นเนี่ย ViewSonic ผมมองได้เลยว่าในตลาดต่างประเทศเนี่ยฮิตและเป็นแบรนด์ที่ดังมาก ซึ่ง ViewSonic เนี่ยตั้งแต่สมัยผมเด็กๆเนี่ยก็มีชื่อเสียงมานานแล้ว แต่ในปัจจุบันเนี่ยนะลูกค้าเนี่ยยังคงว่ามันเป็นแบบตัวแบบ ถูกๆ ไม่ได้เด่นไม่ได้ดังอะไร แต่จริงๆแล้ว ViewSonic เป็นยี่ห้อที่โหดมาก จุดเด่นในเรื่องของเรื่องสีเรื่องอะไรที่มันตรงนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเปิดใจซะ ViewSonic ไม่ใช่แบรนด์กระจอกแน่นอน นี่คือจอ ViewSonic รุ่นใหม่จาก iHAVECPU มาทั้ง ViewSonic VA 2432H และ VA 2732H นั่นเองนะครับ 24 นิ้วและ 27 นิ้วตามลำดับนั่นเองนะครับ จุดเด่นของมันเนี่ยเอาราคาก่อนไหมจุดเด่นคือราคาโคตรเบา 24 นิ้วเนี่ยราคาเพียง 2,890 บาท และ 27 นิ้ว เพิ่มให้นิดหน่อยเอง เพิ่มขึ้นอีก700 บาทเองเป็น 3,590 ซึ่งต้องบอกเลยว่ารุ่นอาจจะขึ้นต้นด้วย VA ใช่ไหมแต่จริงแล้วไม่ใช่ VA เว้ย มันเป็น IPS หรือว่า In Plane Switching ที่จุดเด่นนั้นมันจะให้ค่าสีที่ตรงนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะเป็นจอมอนิเตอร์ที่ความละเอียด Full HD 1920 x 1080 และ refresh rate อยู่ที่ 100 Hz นะครับ และปกติเนี่ย response time ของ IPS เนี่ยมันจะสูงใช่ปะแต่ว่าอันเนี้ย response time เนี่ยต่ำอยู่แค่1 millisec MPRT ทั้งเล่นเกมและการทำงานเนี่ยก็จะแม่นยำและรวดเร็วนั่นเองนะครับ มีเทคโนโลยีที่เรียกว่า variable refresh rate ครับ ช่วยลดการฉีกขาดของภาพนั่นเองนะครับเขาเรียกว่า VRR ก็คือว่ามันจะสามารถที่จะปรับเปลี่ยน refresh rate เนี่ยได้อย่างรวดเร็ว สมมติว่าอยู่ดีๆ100 Hz เฟรมพุ่งออกมา 70 เฟรม 60 เฟรม มันก็จะปรับเป็น 70 Hz 60 Hz ตามลำดับนั่นเองนะครับ มี low blue light อันนี้เรารู้อยู่แล้ว low blue light ก็คือว่าลดแสงสีฟ้าที่ก่อให้เกิดอันตราย เพราะว่าสุดท้ายเราต้องจ้องจอนานๆเนี่ยถ้ามีแสงสีฟ้าเยอะๆเนี่ยแสงสีฟ้ามันทำลายดวงตาไงนึกออกปะมันก็เลยมีเทคโนโลยีว่า low blue light คือลดแสงสีฟ้าด้วยและมี flicker free ครับจะช่วยในการที่จะลดการกระพริบของหน้าจอนะครับคือถ้ามันมี flicker free อ่ะก็คือว่าเราสามารถที่จะจ้องจอได้นาน จริงๆแล้วจอมันกระพริบตลอดเวลาครับแต่ถ้ามี flicker free ก็คือช่วยให้มันเหมือนติดตลอดเวลาทำให้มันดูแล้วสบายตามากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ดีไซน์ขอบจอเนี่ยบางเฉียบเลยนะ บางอูบางเกินไปด้วยซ้ำครับ บางเฉียบจริงๆฮะดีไซน์ขอบจอเนี่ยบางเฉียบทำให้มีลักษณะที่ทันสมัยและเหมาะสำหรับการใช้งานหลายจอพร้อมๆกันคือว่าด้วยความที่เวลาคุณต่อ 3 จอหรือต่อ 2 จอ ด้วยความที่มันเป็นบางเฉียบอ่ะมันจะแทบไม่เห็นรอยต่อเนี่ยมันจะไร้ขอบอยู่แล้ว เห็นไหมมันจะไร้ขอบอยู่แล้ว ยิ่งไร้ขอบเวลาเราต่อทำงานหลายจอเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่ามันเป็นจอเดียวกันหรือว่าเนื้อเดียวกันนั่นเองครับ แล้วคราวนี้มอนิเตอร์เนี้ยยังมีมุมมองที่กว้างถึง 178 องศานะครับ ทั้งแนว vertical หรือว่าแนวตั้งและก็แนว horizontal ที่เป็นแนวนอนเนี่ยก็คือทำให้การมองเห็นหน้าจอเนี่ยสีแม่นยำไม่ว่าจะมองจากมุมไหนก็ตามนะครับพูดง่ายๆคือองศาการมองสูงสุดถึง 178 องศา เห็นทุกมุมว่ากันเถอะนะครับ แล้วก็มีโหมดการแสดงผลที่หลากหลายครับ เช่นโหมดเกม โหมดภาพยนตร์ โหมดเว็บ โหมดข้อความ และโหมดโมโน ก็คือสามารถปรับได้ตามชอบนั่นเอง ราคาเป็นมิตรต่อกระเป๋านะครับ 24 นิ้วครับ IPS 100 Hz ครับ ราคาเพียง 2,890 ครับ ถ้าเป็น 27 นิ้ว เหลือเชื่อนะ 3,590 ก็คือทั้งคู่เนี่ยเหมือนกันต่างกันที่ขนาดนั่นเองนะครับ โอเคไหมก็เลือกดูแล้วกันว่าคุณชอบ 24 หรือคุณชอบ 27 ครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามาดูสเปคนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะ ต่างกันแค่ inch หรือว่า display size นั่นเองนะครับ 24 หรือ 27 นิ้วครับ Panel Type เนี่ยเป็น IPS ครับ Resolution เป็น Full HD ครับ 1920 x 1080 หรือว่า Full HD Static Contrast Ratio เป็น 1,000 ต่อ 1 Typical นี่คือปกติอยู่แล้วนะครับ Dynamic Contrast Ratio 50 ล้านต่อ 1 ครับ Brightness 250 CD ต่อตารางมิลลิเมตรปกติ Color 16.7 ล้านสีปกติ Color Space Support ครับ 8 บิตครับ Color Gamut ครับ อันนี้สำคัญ ทำงานด้านสีก็ไม่น่าเกลียดนะ เพราะว่าคือถ้าเป็น Panel IPS เนี่ยเราสามารถไว้ใจค่าสีได้เลย เพราะว่าค่าสีโอเค คือค่าสีโอเค เมื่อเทียบกับราคาไง ราคาแบบเป็นมิตร ค่าสีอาจจะไม่ได้โหดมาก แต่ผมมองว่ามันดีเลยเอาลองดู NTSC 75%ครับ sRGB 105% 99% coverage typical นะครับ Response time 1 millisecond Viewing angle ก็คือมุมมองการมอง 178 องศาทั้งแนวตั้งและแนวนอน คือมองตรงเนี้ยก็ชัด มองตรงเนี้ยก็ชัด ชัดทุกมุม refresh rate 100 Hz นะครับ ปรับทิวได้นะครับ ก็คือตั้งแต่ลบ3องศาไปจนถึง 20 องศา คือก้มต่ำได้สูงสุด 3 องศา เงยได้สูงสุด 20 องศานะครับ คราวนี้เรามาดูโฟกัสที่ตรงนี้ครับ ฐานจอเป็นสี่เหลี่ยมปกติ จากพลาสติกปกติ จอตัวนี้จะสูงต่ำไม่ได้ ซ้ายขวาไม่ได้ ได้แค่ก้มและเงย ที่ผมชอบที่สุดคือความบางของจอ สังเกตดูว่าด้วยความที่หม้อแปลงหรืออะแดปเตอร์มันอยู่ข้างนอกนะครับอะแดปเตอร์มันก็จะแบบเหมือนเสียบปลั๊กแบบที่ชาร์จโทรศัพท์เลย แล้วก็ทำให้ขอบจอมันบางมาก ดูดิ บางจริงๆ เนี่ยเป็น IPS แล้วบางเฉียบเลย บางจนตกใจ บางตัวนี้ไม่พอนะ ยังบางตัวนี้อีกนะ เห็นไหมนี่บางตัวนี้อีกครับ นี่เป็น frameless ก็คือไม่มีปัญหาในการที่จะ ต่อหน้าจอแบบหลากหลายหน้าจออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมด้านหน้าก็จะเรียบเรียบง่าย ตัวนี้เป็นโลโก้ ViewSonic ครับ ด้านหลังครับก็ไม่มีอะไรนะ มีพอร์ตเชื่อมต่อมี HDMI 1 ช่อง VGA 1 ช่อง สามารถต่อ Audio Jack ได้ อันนี้เป็น DC in นะครับรองรับ VESA Mount นะ 75 มิล เรียบง่ายเหลือเกินครับ โอเคไหมดังนั้นเนี่ยนี่คือเป็นหนึ่งจอที่น่าสนใจ โดยส่วนตัวผมมองว่า ViewSonic เนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้ว อาจจะมีข้อเสียอยู่บ้าง เช่น วัสดุอาจจะแบบไม่ได้หรูหรา หรือการปรับแต่ง adjustable ที่ไม่ได้ปรับสูงต่ำได้ ไม่ได้ปรับซ้ายขวาได้ ไม่ได้ปรับแบบ flip อะไรอย่างนี้ได้ แต่ว่ามันแลกกันกับราคาที่มันเบาลงนั่นเองนะครับ 24 นิ้วครับ 2,890 ครับ 27 นิ้วครับ 3,590 เอง นี่คืออีกหนึ่งจอที่เล่นเกมก็ได้ ทำงานก็ดี และ point คือราคามันโคตรเบา สเปคเหมือนกันหมดต่างกันที่ขนาดนั่นเอง เพิ่งเข้ามาใหม่ และเป็นรุ่นล่าสุดของ ViewSonic มันคือรุ่น ViewSonic VA 2432 และ 2732H นั่นเองนะครับ VA ไม่ใช่นะไม่ใช่ VA VA แค่ชื่อรุ่นนะ Panel จริงคือ IPS และค่าสีมันโอเค ดังนั้นคุ้มนะครับ ใครอยากได้จอแบบนี้มีจำหน่ายที่ iHAVECPU ครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ไม่ได้รีวิวอย่างเดียวครับ มีจำหน่ายด้วย ดูผมแล้ว ซื้อผมด้วยนั่นเองครับ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ อยากดูรีวิวจอตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้แล้วกัน แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ